สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Hengjear Gaming นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Roblox ในแบบชื่อว่า Build a Boat for Treasure นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอน วิธีทำ quest นะครับ quest อันนี้ครับ พวกนี้นะครับพวกนี้ quest พวกนี้ โดยผมจะมองแบ่งเป็นแสงอะไรหรอ2 EP นะครับผม ซึ่งเป็น EP ละ4 quest นะครับ จะได้มีคลิปลงเยอะๆได้แหละจริงๆว่า เริ่มแรกนะครับผมจะ ทำผมขอแนะนำให้ทำ quest นี้ก่อนนะครับนี่ quest นี้ โอเค แล้วเขาอันนี้ quest นี้ก็คือ เราจะต้องไปเอาตัวละครของเราเนี่ยไปโดนตรงจุดตรงเป้าตรงนั้นให้ได้ โดย เขาห้ามให้เจ็ตด้วยเหรอเนี่ย เยี่ยมมันเลย ผมมีวิธีครับไม่แน่ใจใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอสร้างก่อนแล้วกัน ผมว่าสักประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับนี่ สร้าง ต่อบล็อกขึ้นมาสูงๆเลย แล้วก็ทำพื้นตรงนี้ก่อน นี่เทคนิคนี้นะครับ เอาสักกี่บล็อกดี เพิ่มอีกหน่อยแล้วกันเอาเพิ่มความยาวแล้วกันไม่ต้อง นี่ประมาณนี้เอาเพิ่มความยาวนะครับก็ บล็อกนี้ นี่เอาแม่เหล็กมาวางไว้ตรงนี้ จากนั้น ก็ กดให้มันดูดนะครับ แบบนี้ เฮ้ยทำไมไม่ได้ เอ๊ะทำไมไม่ได้วะ นี่ไงได้แล้วมาต่อที่ quest ต่อไปกันนะครับ นั่นก็คือ quest อันนี้ นั่นเอง เราจะต้องขึ้นไปบนเมฆนั้นให้ได้ ไปชนเมฆนั้นโดยการ อันนี้ ใช้อันนี้นะครับ สำเร็จผ่านไป2 quest แล้ว มาที่ quest ต่อไปนะครับ quest ที่3มาคือ quest ลูกบอลนั่นเอง วิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ จะต้องเอาลูกบอลนี้เข้าไปในโกนั้นให้ได้ วิธีก็คือต้องวางบล็อกใต้ลูกบอล วางบล็อกใต้ลูกบอลแล้วให้มันกลิ้งไปครับ จะเข้าแล้วเข้าแล้วเขาจะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว เย้ ได้ลูกบอลมา1อันด้วย ไหนดูสิลูกบอล โอเค quest นี้เสร็จแล้วผมว่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะ เอาเดี๋ยวที่เหลือมาทำในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปหาวิธีทำเองแล้วคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนี่กันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ